สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ศูนย์รวมรถยนต์ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้นะคะ วันนี้นะคะเราเอารถ พี พี วี นะคะ เหมาะสำหรับสายลุยเลยนะคะ เจ็ดที่นั่งนะคะ ไปกันได้ทั้งครอบครัวแถมยังเป็นตัวท็อปอีกนะคะ รายละเอียดรุ่นรถภายในภายนอกจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ มาเริ่มต้นจากด้านหน้าก่อนเลยตัวนี้นะคะ เป็นตัว Mitsubishi Pajero นะคะ สองจุดสี่ จี ที ตัวนี้เป็นตัว Elite Edition นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวพรีเมียมเลยนะคะ เป็นตัวท็อปเลย นะคะ ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ด้านหน้านะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลย ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหน้านะคะ หก จุดเลยนะคะ ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ฝั่งนู้นอีก หนึ่ง หก นะคะ ด้านหน้านะคะมีที่ฉีดน้ำ นะคะ ตรงนี้สำหรับไฟหน้านะคะ ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอก ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Manual Change แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีกล้องหน้ารถ นะคะ หนึ่งจุด นะคะ แล้วก็ตรงฝากระโปรงเนี่ยค่ะจะมีโลโก้ Pajero Sport อยู่อย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ลายล้อแม็กนะคะดุดันมากๆนะคะ เป็นสีดำนะคะ ดูแข็งแรงแข็งแกร่งมากๆนะคะ ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างตัวนี้นะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีกล้องด้านล่างตรงนี้ด้วย นะคะ กุญแจส่วนกุญแจจะเป็นแบบ keyless นะคะ เป็นรีโมทแบบนี้นะคะ สามารถกดได้ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะคะ ตัวนี้ติดกันสาดให้แล้วรอบคันนะคะ แล้วก็ฟิล์มกรองแสงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ มีแหลกหลังคาแล้วอีกเช่นกันนะคะ ด้านล่างนะคะ ด้านล่างมีบันไดขึ้นลงนะคะ สะดวกสบายมากนะคะ ตัวรถค่อนข้างสูงนะคะ ตัวนี้ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วเช่นกันนะคะ ตัวนี้ จะเป็นไฟยาวแบบนี้เลย นะคะ ให้ความสว่างนะคะสำหรับตอนกลางคืนนะคะ มองเห็นมาตั้งแต่ไกลเลยนะคะ ตัวนี้เซ็นเซอร์หลังค่ะ เซ็นเซอร์หลัง หก จุดเช่นเดียวกัน นะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดดูเปิดฝาท้ายดูภายในกันนะคะ ฝาท้ายเป็นฝาฝาท้ายธรรมดานะคะ ตัวนี้ ฝาท้ายธรรมดานะคะ มีกล้องมองหลัง นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะรถเดิมนะคะคันนี้รถเดิมไม่มีถอดฝาท้ายไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคะ ด้านในนะคะ เรียบร้อยหรูหรามากนะคะ ปูพรมกระดุมอะไรแล้วรอบคัน นะคะ แล้วก็มองเข้าไปด้านในจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีน้ำตาลนะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลรุ่น จี ที นะคะ เบาะจะเป็นสีน้ำตาล นะคะ เดิมอยู่แล้ว นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างตรงนี้กันนิดนึง อ่า ตรงนี้จะเป็นที่เก็บของนะคะ เครื่องมือต่างๆ ก็เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างค่ะ ภายในนะคะกุญแจนะคะเป็น keyless แบบนี้ นะคะ แล้วก็เปิดเข้าไปดูภายในนะคะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ด้านในนะคะ ตกแต่งด้วยสีน้ำตาลนะคะ สลับกับสีดำเลย นะคะ ตัวนี้กระจกบานออโต้หนึ่งบานนะคะ ฝั่งคนขับ นะคะ มาดูน็อตด้านข้าง น็อตด้านข้างประตูกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ ประตูไม่ถอดนะคะ รถไม่มีอุบัติเหตุ นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Start ปุ่ม Start แบบนี้ นะคะ ตัวนี้จะเป็นที่ปรับกระจกนะคะ ปรับกระจกไฟฟ้านะคะ ปรับเลนไฟฟ้านะคะ parking sen parking sensor นะคะ ระบบการการลื่นไถลนะคะ มาดูพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยตัวนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย Multi-Function นะคะ แล้วก็โหมดต่างๆนะคะ อยู่ที่พวงมาลัยเยอะแยะมากมายเลย ตัวนี้นะคะจะมี Paddle Shift นะคะ control ตรงนี้ได้เลย นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันค่ะ เลขไมล์ตัวนี้นะคะ วิ่งไปรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ รถเลขไมล์วิ่งไปเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันหกร้อย กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูคอนโซลกันบ้างค่ะ ค่ะ มาดูทางด้านคอนโซลนะคะ คอนโซลนะคะ การดูแลแล้วก็การใช้งานนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านในภายในไม่โทรมนะคะ คอนโซลก็ไม่มีรอย ไม่มีร่องรอยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นที่เก็บของ ต่างๆนะคะ มีคู่มือการใช้งานนะคะ มีคู่มือการใช้งาน
นี่คือช่วงเวลาของเพลงสุขใจ
มีคู่มือเครื่องเสียง
นะครับคุณฟังครับ
นะคะ
ขอบคุณ นะครับ
แล้วก็สมุดรับประกันก็ยังมีอยู่นะคะ รถนะคะเข้าศูนย์ตลอดนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เข้าศูนย์ทุกระยะ นะคะ เข้าศูนย์ทุกระยะเลย นะคะ หรือว่า ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ สนใจ Mitsubishi Pajero นะคะ ตัวท็อปนะคะ ตัว สองจุดสี่ จี ที Premium นะคะ Elite Edition นะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามานะคะ เพื่อจะขอข้อมูลรถนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็สอบถามข้อมูลเรื่องค่างวดได้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะซื้อเงินสด ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เช่นกันนะคะ เบอร์ขึ้นให้อยู่ด้านล่างตลอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ประตูฝั่งนู้นกันบ้างนะคะ รอยตะเข็บนะคะ รอยน็อตนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ รถคันนี้นะคะ เดิมทั้งคันนะคะ หน้าหลังเดิมนะคะ ด้านคงด้านข้างเดิมหมดเลย รถไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ประตูประตูไม่เคยถอดนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ปูพรมกระดุมแล้ว รอบคันเลยนะคะ เบาะคู่หน้านะคะจะเป็นไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านนี้กันค่ะ ด้านนี้นะคะเราแถมกล้องหน้ารถนะคะ มาให้หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็มาดูทางด้านวิทยุกันบ้าง ตัวนี้นะคะหน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอ Touch Screen นะคะ มี navigator นะคะ เมนูต่างๆนะคะ มี
โบราณกาลตรงนี้
อ่า มีฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ Bluetooth ได้เลือกภาษาได้นะคะ
ที่ว่า
ต่างๆได้นะคะ
สารสกัดนี่มันเป็นยังไงมันเป็นสารเคมีหรือเปล่า
ค่ะ แล้วก็แอร์ด้านล่าง แอร์ Digital นะคะ ตัวนี้นะคะมีระบบ Nano E ด้วยนะคะ แล้วก็ control พัดลมพัดลมตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ตัว P เบรกตัว P ตรงนี้จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่วางแก้วนะคะ ตรงนี้เป็นที่เก็บของค่ะที่เก็บของ แล้วก็ด้านบนหลังคากันบ้างนะคะ ด้านบนหลังคา ตัวนี้นะคะ ไม่มีร่องไม่มีรอย ไม่มีรอยนะคะ ดูแลใช้งานได้อย่างดีเลยนะคะ จากเจ้าของเดิมนะคะ ตรงนี้เป็นที่เก็บของนะคะ มีไฟสองข้างนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มีไฟมีกระจกนะคะ ที่บังแดดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้นะคะ มีแอร์ด้านหลังด้วยนะคะ มีแอร์ด้านหลังสองตัวเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เบาะด้านหลังสีน้ำตาลเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ใส่คาร์ซีทได้นะคะ ตัวนี้นะคะ เบาะนะคะจะแบ่งเป็น เดี๋ยวขึ้นไปนั่งบนรถก่อน สามารถพับได้นะคะ พับได้เป็นแบบ สี่สิบ หกสิบ พับได้สอง step แบบนี้
ทุกเพศทุกวัยนะ
นี่พับได้สอง step แบบนี้นะคะ แล้วก็เบาะแถวหลังก็พับได้เช่นกันนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องราวของหัวใจนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งบนรถกันนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เบาะด้านหลังนะคะ เอน เอนลงได้อ่ะ เอนลงได้เยอะเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีเบาะกลาง เบาะกลางจะมีที่วางแก้วแบบนี้ อ่ะ มีที่วางแก้วแบบนี้นะคะ ถือว่าถ้าเราไม่ใช้ก็เอาเก็บเข้าไปนะคะ ตรงนี้นะคะ เล่น CD DVD ได้นะคะ ใส่แผ่นได้ที่ด้านหลังเลยนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้มีไฟ control ระบบแอร์ได้ตรงนี้เลย นะคะมีไฟ แอร์เปิดปิดได้จากด้านหลังเลยนะคะไปดูเบาะแถวสามค่ะ เบาะแถวสามนะคะนั่งกันสองคนสามคนก็ยังได้นะคะเด็กตัวเล็กๆนะคะมีแอร์เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีที่วางแก้วให้ด้วย นะคะแล้วก็ด้านหลังด้านหลังตรงนี้อีกหนึ่งจุด นะคะจะมี power outlet power outlet แล้วก็ USB ได้สองตัวเลย ค่ะเดี๋ยวเราเปิดฝากระโปรงดูนะคะ ตัวนี้นะคะฝากระโปรงเดิม นะคะตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องกันอยู่นะคะเครื่องเดิมนะคะ ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติ นะคะใครกำลังมองหาปาเจโร่รถเจ็ดที่นั่งอยู่นะคะก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ฟังก์ชันครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกล้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องนะคะระบบต่างๆที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็พวกฟังก์ชันการเรื่องความปลอดภัยมีครบหมดเลยนะคะในรถคันนี้ นะคะสุดท้ายแล้วนะคะปิดคลิปกันแล้วนะคะ Mitsubishi Pajero นะคะ สองจุดสี่ จี ที Premium ตัวนี้จะเป็นรุ่น Elite Edition นะคะตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า ค่ะราคานะคะเราจัดเอามาจัดโปรโมชั่นกันเลยนะคะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะราคาจัดโปรโมชั่นกันเลย เก้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะลูกค้าท่านใดจะเดินทางเข้ามาดูรถด้วยตัวเองศูนย์รวมรถยนต์ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้ของเรานะคะอยู่ที่ซอยบรมราชชนนี เก้าสิบเก้า กรุงเทพตลิ่งชันนะคะอยู่เลยสายใต้ใหม่มาประมาณ เก้าร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะอยากจะสอบถามข้อมูลนะคะเกี่ยวกับเรื่องการจัดไฟแนนซ์หรือว่าตัวรถนะคะก็สามารถโทรมาปรึกษากันก่อนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ